องค์แรกนี้นะครับ ก็ มีความสวยงามมากนะครับอ่าการพิจารณานะครับ เดี๋ยวผมซูมให้นะอ่า การพิจารณานะครับ เนื้อเกสรนะครับ กับเนื้อใบลานนะครับอ่าเดี๋ยวขอพูดถึงเนื้อใบลานนิดนึงก็คือพิมพ์เดียวกันทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับจะต่างแค่คนละเนื้อกันนั่นเองครับ โดยเนื้อเกสรนะครับ การพิจารณานะครับหนึ่งคำว่ากนกข้างก็มาจากไหนก็มาจากกนกสองข้างนี้จึงเรียกว่ากนกข้างนะครับ นิ้วมือนะครับ ก็มีความคมลึกชัดเรียวนะครับ อ่าโดยนิ้วนี้ก็จะมีการลงอ่าเขาเรียกว่ามีการกินร่องลึกลงมานะครับ นิ้วก็ด้านนี้นะครับ นิ้วโป้งลงมานะครับ โดยแต่ละนิ้วก็มีความยาวเรียวนะครับ สูงนะครับมา เดี๋ยวผมจะพยายามซูมให้ชัดหน่อยนะครับอ่าเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นิ้วนี้จะกินล็อกลงมานะครับอ่า โดยนิ้ว ชี้นะครับ ด้านนี้นะครับ ก็จะเปรียบเสมือนมีร่องดูไปเหมือนเลขหกนะครับอ่าอ่านิ้วที่สามจะสูงนะครับ และนิ้วที่สามฝั่งนี้ก็จะสูงสุดเช่นกันนะครับจะ เกือบจะถึงเส้นด้านบนนะครับ หูเห็นไหมครับ ก็มีความคมลึกแตะมาที่หัวไหล่นะครับอ่า อ่าตรงร่องของ อ่าเส้นสังกติตรงนี้จะมีความคมลึกชัดนะครับ แล้วก็ อ่าเส้นตรงนี้เห็นไหมครับ ก็จะติด มีเส้นอยู่เส้นนี้นะครับ แล้วก็จะมีเส้นด้านบนติดอยู่ลายๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นบังคับพิมพ์นะครับจะเห็นลายๆตรงนี้นะครับ อ่านะครับ แล้วก็ เส้นขานะครับ ก็ยังติดชัดเจน องค์นี้ถือว่าสวยนะครับ เป็นเกสรโซนเข้มเลยนะครับ การดูเชนนะครับ ดูความห่างนะครับอ่าห่างแค่นี้นะครับ ห่างแค่นี้นะครับ ทรงต้องถูกนะครับอ่าเนื้อถูกพิมพ์ถูกทรงถูกก็ถูกต้องแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะไปให้ดูด้านหลังนะครับ อ่าองค์นี้จะมีคราบตั้งอิ่วขึ้นนะครับเห็นไหมครับ มีคราบส้มขึ้นนะครับ ก็เป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับ แล้วก็ยันตีนิสิงเหนะครับ วัดประดู่ชิมพีนะครับ การพิจารณาเห็นไหมครับ เกสรนะครับ รอยที่เป็นรอยเราเห็นรอยนะครับ จะเห็นรอยเป็นเนื้อเหลืองเลยไหมครับ อ่านะครับ องค์นี้มีความสวยงามมากครับ มีครีบเกินด้านบนครับ ครีบก็เป็นลักษณะไม่ไม่หนานะครับ ตามที่เคย present นำเสนอไปนะครับ อ่า ให้ดูนะความหนานะครับ ปกติแล้วกนกข้างเกสรส่วนใหญ่ที่ผมเจอจะบางครับ อย่างองค์นี้ถือว่าหนาหนามากนะครับ ปกติจะบางนะ องค์นี้ถือว่าหนามากนะครับ อ่า นี่นะครับ ด้านข้างนะครับ อ่า เดี๋ยวจะให้ดูด้านล่างนะครับ นี่ครับ ก็มีความสวยงามดูเนื้อง่ายๆนะครับ องค์นี้จะขึ้นคราบส้มด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นองค์ที่พิเศษเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกข้างหนึ่งนะครับปึ๊บ อ่า นี่นะครับ ก็จะมีเส้นรอยตัดบางๆเล็กๆนะครับ อ่า นะครับมีเส้นรอยตัดบางๆเล็กๆนะครับ อ่า นะครับ อ่า มีคราบส้มขึ้นนะครับ อิ้วนะครับ สวยงามมากนะครับ อ่า นี่พยายามดูมือนะครับ จำมือให้ดีนะ พิมพ์มือนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพยายามลง รูปชัดๆไว้อยู่บริเวณนี้ให้ดูนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ อ่า นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวดูอีกองค์หนึ่งนะครับ อ่า ทั้งองค์สององค์นี้ก็เป็นกนกข้างเกสรทั้งคู่นะครับอ่า องค์นี้ก็มีความสวยงามเป็นซองเกสรเข้มเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับนิ้วเท้าติดเส้นด้านบนสังกติก็จะมีเส้นซ้อนอยู่บนเส้นเล็กๆนะครับอ่านิ้วมือเห็นว่าชัดเร็วคมเลยนะครับกนกสองข้าง มีเชนเชนของทรงพระถูกต้องนะครับอ่านิดเดียวนิดเดียว เยอะหน่อยแค่นี้นะครับก็จะไม่เยอะมากนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตดูด้านหลังองค์นี้นะครับโอ้องค์นี้ก็หลังชัดเลยนะครับก็หลวงปู่โต๊ะนะครับยันตีนิสิงเหวัดประดู่ฉิมพีนะครับการจำตัวหนังสือจำตัวหนังสือเท่าที่นะครับจำตัวหนังสืออย่างวอแหวนดอเด็กนี่ต้องจำให้แม่นเลยนะครับ อ่าคีบนะครับ เนี่ยดูลักษณะคีบก็จะไม่หนาไหมครับการพับคีบก็จะผมพยายามจะเน้นเรื่องคีบนะครับบางครั้งคีบก็ช่วยในการพิจารณาความแท้เกได้เยอะเลยนะครับอย่างนี้ครับคีบของหลวงปู่โต๊ะส่วนใหญ่จะไม่หนาไหมครับไม่หนานะครับอันนี้ผมเทียบไปดูเลยนะครับเห็นไหมครับ อ่าไม่หนานะครับเดี๋ยวผมจะดูด้านข้างขององค์นี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ อ่าก็เป็นเนื้อเกสรก็มีเส้นรอยตัดจากซ้ายมาขวาเล็กๆเล็กๆนะครับอ่า เดี๋ยวจะลงรูปจะชัดขององค์นี้ให้ดูเช่นกันอยู่ด้านนี้นะครับอ่านะครับ นี่นะครับมีอิ่วขึ้นนิดหน่อยนะครับองค์นี้ก็ถือว่ามีความสวยงามนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหน้าทั้งสององค์พร้อมกันนะครับ ทั้งสององค์นี้ถือว่าเป็นกนกข้างเกสรที่มีความหนานะครับอย่างนี้การพิจารณาไหมครับ อ่าแขนชัดเจนลำแขนกระหนกขึ้นนะครับนิ้วเห็นไหมครับนิ้วจะเป๊ะเลยนะครับพิมพ์จากการเห็นไหมครับ นิ้วนี้เห็นไหมครับจะยาวสุดนะครับไม่ดูครับจะมีความคมลึกของนิ้วนะครับ อ่านิ้วนี้ก็เฉียงมาทางนี้นิดหนึ่งนะครับจ้องจำพิมพ์นิ้วนี้ตรงนี้จะเป็นร่องลึกลงมาเห็นไหมครับ เห็นไหมครับอ่านะครับ